สวัสดีครับ ผมวลิตจารุเกียรติพงษา เป็นผู้อำนวยการหน่วยงาน mgd หรือ MG Driving Experience Center ครับ วัตถุประสงค์ในการก่อตั้งสนามแห่งนี้นะครับ เรามาจากว่า MG เนี่ย เข้ามาในตลาดเมืองไทย นะครับ โดยโดยที่ว่าหายไปจากประเทศไทยมันนานมากละ คนยังไม่ไม่ ไม่มั่นใจหรือบางคนอาจจะไม่รู้จักเลยในในคนรุ่นใหม่ๆเนี่ย ก็เลย คิดว่าถ้าเราสร้างสนามขึ้นมานะครับ แล้วเข้ามาทดสอบเพื่อให้รู้แจ้งเห็นจริงในสมรรถนะความคุ้มค่าของตัวรถ นะครับ ก็จะทำให้ เกิดเขาเรียกสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่ามือคำได้ลองได้มั่นใจ โดยผมมีทางผมเนี่ยมีนโยบายของทางหน่วยงานก็คือ เราจะให้ MG ไปอยู่ในใจคุณ ไปอยู่ได้ยังไง อยู่ได้จากหนึ่งการสัมผัส สองการได้ลอง สามได้เรียนรู้ แล้วคุณก็จะรัก MG หลังจากนั้นเนี่ย พอสนามเรามีอะไรก็มี เราก็ก็เลยว่าอยากตอบสนองภาครัฐในเรื่องของความปลอดภัย เราก็ได้คิดเขียนนะครับในเรื่องของ Safety Driving โดยใช้ชื่อโครงการว่าใช้ให้เป็นขับให้ปลอดภัย ที่แตกต่างจากที่อื่นอย่างเห็นได้ชัด เราไม่ได้เรียนในห้องมากมาย เราจะเรียนในห้องแค่นิดเดียวครับ เข้ามาเนี่ยทั้งวันเนี่ยคุณจะอยู่ในห้องไม่เกิน หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีหรือชั่วโมงครึ่ง นอกนั้นคุณจะอยู่บนรถขับ ฝึกและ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 ฝึกจนกว่าจะได้ หรือ ทำให้เกิดความเข้าใจ อุบัติเหตุส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากความไม่รู้ แล้วก็จะมาพูดถึงว่าเป็นความประมาท แล้วก็มาลงคำว่าอุบัติเหตุ เนี่ยแหละครับก็คือหลักสูตรหลาย ๆ อย่างที่เราเอาเข้ามา มันไม่ใช่มีแค่นี้นะฮะวันหนึ่งเนี่ย สนุกมาก บางท่านไม่เคยเจอ over oversteer understeer ถ้าพูดไปอย่างนี้ บางท่านไม่ได้อยู่วงการรถยนต์อะไรอะไรคือ oversteer understeer ก็คืออาการท้ายปัด อาการเข้าโค้งแล้วหน้าดื้อก็คือเข้าโค้งขวาแต่รถมันออกซ้ายหักซ้ายเนี่ยหรือไปเจออะไรลื่นๆในโค้งเนี่ย เราจะทำยังไง เราจะแก้สถานการณ์นั้นยังไงให้รถมันกลับเข้ามา หรือลดอุบัติเหตุจากหนักเป็นเบาเราจะทำกันยังไง เพราะฉะนั้นผมคิดว่า มาเรียนรู้เอาหลักการที่ถูกต้อง มาเสริมให้ ผมก็ฝากท่านผู้ชมไว้นะครับว่าเดี๋ยวลองไปดูกัน ว่า mgd MG Driving Experience Center เรามีโปรแกรมฝึกอะไรให้บ้าง แล้วมีความสำคัญอะไรยังไงทำไมถึงต้องฝึกอย่างนี้ เราจะมาแนะนำในเรื่องของท่านั่งที่ถูกต้องที่เราใช้สอนกันอยู่นะครับ โดยปกติทั่วๆไปเนี่ย เราจะนั่งกันตามสบาย นะครับพอนั่งกันตามสบายสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับอ่า instructor ลองเหยียบเบรกให้สุดนะครับสุดได้ยังฮะ นี่คือสุดแล้ว พอสุดแล้วเนี่ย คุณจะเหยียบเบรกได้เต็มที่แค่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับแล้วตัวจะยกขึ้นนะฮะถ้าสังเกตดูนะครับ ตัวจะลอยขึ้นหลังก็จะยันเบาะ พนักพิง ทำให้ มือไม่มีเกิดความเขาเรียกไม่เกิดอิสระ ลองหักเลี้ยวขวาสุดครับ ได้แค่นี้ แล้วรถมันจะหลบไปได้เท่าไหร่ หลบไม่ได้หรอกครับหลบได้น้อยมากแต่เดี๋ยวจะให้ instructor ปรับเบาะที่ถูกต้องครับอ่าปรับเข้าไปทดสอบนะครับโดยใช้ปลายเท้าเหยียบเบรกให้สุด แสดงว่าตะกี้คุณปรับแล้วก็จริงแต่มันยังได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องการเบรก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ การวางเท้า โดยทั่วไปอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นน่ะเราเจอกันบ่อยๆก็คือเหยียบผิด ตกใจเราจะแนะนำให้วางเท้าโดยส้นเท้าเนี่ยอยู่หน้าแป้นเบรก นะครับและเมื่อเหยียบคันเร่งเราพลิกลงมา แล้วก็กลับไปกลับมานะครับมันจะทำให้การขับรถเนี่ย เกิดความสมดุลและคล่องตัวต่อมานะครับ วัดแขน นะครับเพื่อที่จะหาช่วงจับ นะฮะ โดยใช้ข้อมือข้อมือเราเนี่ยแหละครับ วางไว้บนพวงมาลัย นะฮะ หลังแนบ เมื่อปรับเสร็จ นะครับ ให้จับพวงมาลัย เก้า กับ สิบห้านาฬิกาเสร็จเรียบร้อย อันนี้อันตรายมากครับต้องรู้มีคุณและมีโทษ พวงมาลัยมีอะไรฮะแอร์แบ็ก ถ้าคุณปรับพวงมาลัยที่ต่ำเกินไป ปลายแอร์แบ็กที่ออกมาเนี่ย เมื่อเกิดอุบัติเหตุหน้าเราโน้ม แอร์แบ็กจะตีหน้าผาก ถ้าสูงเกินไปลองปรับสูงนะครับ อ่าล็อกเลย ก้มลงมา แอร์แบ็กด้านล่างจะตีเข้าปลายคาง ก็หักตายหมดแล้วครับ อันตรายนะฮะทีนี้ต่อมา คาด safety belt ครับอ่าใช้มือซ้ายนะครับบางท่านเนี่ยจะใช้มือขวาอะไรเอื้อมไปอีก ไหล่พลิกเส้นพลิกกล้ามเนื้อพลิก เอามือซ้ายดึงแล้วกดล็อก ช้าๆนะครับเนี่ยฮะดูนะครับจับ เสร็จดึงเส้นที่ผ่านหน้าอกดึงขึ้นมาให้แน่น ดึงขึ้นมาให้แน่นเพื่ออะไรครับ ให้รัดบริเวณเอวและสะโพก ให้แน่น ในกรณีที่ รถเราตกหลุมลงสะพานกระเด้งกระดอนเบลต์มันจะล็อก ตัวเราก็จะไม่หลุดออกจากเบาะและไม่สร้างความแกว่งใดทั้งสิ้น อันนี้ถูกต้องนะฮะ ผมจะให้ดูนะครับว่า ไปถึงพวงมาลัยไหม งมงมเนี่ยไม่ถึงแล้ว ทุกอย่างมีหลักการมีวิธีการ ใช้ให้เป็นครับ เพื่อความปลอดภัย การศึกษาเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องยากเข้ามาเรายินดีที่จะมอบความปลอดภัยให้กับท่าน นี่แค่เรื่องนี้นะครับต่อมาการหมุนพวงมาลัยการจับพวงมาลัย อ่า เดี๋ยวเราทดสอบนะฮะตะกี้เราได้แค่ครึ่งเดียวใช่ไหมครับอ่ะทีนี้ขวาสิ มากขึ้นแล้ว ซ้ายครับ มากขึ้นแล้ว นี่แหละครับ เราจะไปประสานกับการใช้เบรก เอ บี เอส แล้วหักหลบ ถ้าเราทำได้ถูกต้อง นั่งในท่าที่ถูกต้อง อุบัติเหตุจะลดลงจากการที่เราไปชนเขาเต็มหน้าเราอาจจะเฉี่ยว ขวาหรือเฉี่ยวซ้ายนะครับ การที่เราเฉี่ยวขวาหรือเฉี่ยวซ้ายไปเนี่ย มันก็ทำให้อุบัติเหตุเนี่ยเล็กลงเนี่ยครับคือท่านั่งที่ถูกต้อง นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่อง การปรับกระจกข้างแล้วก็จุดบอดเรามาศึกษากันครับว่า จุดบอดของรถเนี่ยอยู่ตรงไหนและเป็นยังไงเราจะรู้ได้ยังไงครับ ผมจะแสดงให้เห็นจุดบอดของรถนะครับว่าคุณมีกระจกข้าง แต่กระจกข้างคุณจะไร้ประโยชน์ เพราะอะไร และอันตรายที่เกิดขึ้นที่เราคุยกันมาตั้งแต่แรกแล้วว่า มอเตอร์ไซค์เข้ามาแล้ว รถมองไม่เห็นเลี้ยว ก็ชนนี่ครับระยะแค่นี้แหละครับ คุณมองไม่เห็นแล้วเพราะอะไร เพราะกระจกข้าง มันมีจุดบอดของมันอยู่ เราต้องมีทักษะนิดนึงครับ เราขับรถมามองกระจกข้าง เราปรับยังไงด้วย ปรับกระจกข้าง ให้เห็นเพียง ประตูหลังที่จับประตู บางๆให้รู้ว่าเนี่ยขอบรถเรานะเพื่อให้เขาออกมาในมุมที่มากที่สุดแล้วแต่ในมุมของเขา นะครับ ระยะนี้เป็นระยะที่เห็น แต่พอเลยขึ้นไปก็จะไม่เห็น วิธีการแก้ไขง่ายๆครับ มองกระจกข้างมองข้ามไหล่นิดเดียวครับ เห็นรถทันทีจะเห็นมอเตอร์ไซค์คันนี้แวบๆทันทีเพราะสายตาคุณมองออกมาเนี่ยนิดเดียวจะลอดช่องนี้และช่องนี้จะเห็นอะไรแวบๆคุณจะเบรกหรือทำอะไรได้ทัน แก้ไขง่ายๆครับ จับปรับกระจกข้างให้ถูกมองขวาเหมือนกัน ตะกี้ทางท่านก็ถามว่าขวายังไงขวาก็เหมือนกันครับ ต่อให้ เป็นรถ รุ่นเดียวกัน mg ห้า อยู่ด้านข้างแต่เข้าจุดนี้ก็มองไม่เห็นนะครับ หลายๆท่านเนี่ยก็คงเคยมองกระจกข้างเปิดไฟเลี้ยวจะเลี้ยวเอ้ยเปลี่ยนเลนปีนปีนเอ้ยมาได้ไง นะครับนี่คือเทคนิคง่ายๆที่เราจะสอนแล้วเราจะให้กัน อย่าลืมนะครับที่ผมบอกว่า ความประมาทอุบัติเหตุเกิดจากความไม่รู้แต่ตอนนี้ท่านเรียนรู้แล้วท่านรู้แล้วลองศึกษาจากรถท่านเองครับเป็นจริงหรือไม่ จากการที่เราได้เรียนรู้นะฮะท่านั่งที่ถูกต้อง มีผลอะไรกับเบรกหรือพวงมาลัยเนี่ย เราจะมาดูผลกันครับว่าท่านั่งที่ผิด ระยะเบรกจะอยู่ที่เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวท่านั่งที่ถูกต้อง จะอยู่ที่ที่เท่าไหร่ในระยะของการเบรก ผมให้ใช้ความเร็วที่หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งเราใช้ในกรุงเทพมหานคร เดี๋ยวลองดูนะครับ instructor มาได้เลยครับ ดูนะครับจุดเบรกจะอยู่ที่กรวยใหญ่ตัวที่ตั้งอยู่นะครับ นะฮะดูนะครับว่าจะหยุดที่เท่าไหร่สมมุติผมจะเป็นคนข้ามถนนเนี่ยยืนอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยครับ กรวยละห้าเมตรลองดูนะครับห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบเมตรพอดี นะครับคุณขับมาความเร็วหกสิบ แต่คุณเห็นคนจะเดินข้ามถนนอย่างผมเนี่ย ผมออกท้ายรถไปแล้วครับ นี่คือท่านั่งที่ผิดคราวนี้นะครับเราจะมาดู ท่านั่งที่ถูกต้อง แล้วระยะเบรกมีผลอะไรกับท่านั่ง เดี๋ยวผมจะให้ instructor ขับมาให้ดูที่เดิมนะครับจุดเบรกคือกรวยสูง แล้วกรวยสั้นที่วางอยู่เนี่ย ที่ล้มนอนเนี่ยช่องละห้าเมตร เริ่มเลยครับ อยู่นะครับผมจะเดินละ ท่านั่งที่ถูกต้อง สามารถช่วยชีวิตคนอื่น และช่วยชีวิตท่านเองได้ ดูระยะครับ จากจุดเดิมเนี่ยมาหยุดก่อนหน้าผมผมออกท้ายรถแล้วผมยืนอยู่จุดเดิมเลย แต่พอท่านั่งที่ถูกต้องคุณสามารถใช้เบรกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ดูครับระยะเบรก คนในกรุงเทพสังคมก้มหน้าอาจจะไม่ไม่ได้คิดอะไรครับ อ้าวออกท้ายรถไปแล้วกับผมอ้าวพี่ขอโทษครับ นี่แหละครับคือประโยชน์ของท่านั่งที่ถูกต้องอีกหนึ่งประโยชน์ที่สำคัญที่สุดนี่เพียงความเร็วหกสิบนะครับ มาเจอกันที่สถานีนี้นะครับ สถานีที่มีความสำคัญก็คือการใช้เบรก เอ บี เอส และหักหลบ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย เกิดจากอะไร เกิดจากการไม่ได้ใช้ เอ บี เอส ให้ถูกต้อง ไม่ได้ใช้สายตาให้ถูกต้อง ทำไมเราถึงชน สมมุตินี่คือ กรวยที่เราตั้งไว้นี่ก็คืออุบัติเหตุ หรืออุปสรรค นะครับ และส่วนช่องขวาหรือช่องซ้ายเนี่ย ก็คือทางออกของคุณ หลักการนะครับ ตาจะต้องมองทางออก เท่านั้น อย่ามองจุดกำแพง คุณมองอะไร ชนอย่างนั้นครับ ตามองมือพาไป แต่ในคอร์สนี้ผมจะเป็นคนยืนสั่งคุณเองว่า จะให้หลบซ้ายหรือหลบขวา การทำงาน ของระบบนี้ มือ เท้า ตา การตัดสินใจ ฝึกเพื่ออะไรครับ ให้ได้รับรู้ ให้ชิน ให้เคยเจอ กล้าทำ กล้าใช้ แล้วเราจะรอดครับ ความเร็วครั้งนี้ในการเริ่มต้น หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดูนะครับว่า instructor ผมจะหลบได้หรือไม่ ความเร็วรอบนี้ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อยู่ที่การตัดสินใจ การมองมือ การสั่ง นะครับ มั่วไม่ได้ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ พร้อมไหมครับ พร้อมมาเลยครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ การใช้ เอ บี เอส ที่ถูกต้อง เอ บี เอส ไม่ได้ทำให้เบรกสั้นขึ้น แต่ เอ บี เอส มีเพื่อหลบหลีก สิ่งกีดขวางหรืออุบัติเหตุข้างหน้า ทำให้ล้อไม่ล็อก อย่าเข้าใจผิดกันครับ มาเริ่มเรียนรู้ มาเริ่มศึกษา แล้วใช้ให้เป็น สถานีนี้ จะเป็นสถานีเลนเชนมีความสำคัญอย่างยิ่งพอสมควรครับ จากข่าวอุบัติเหตุที่เราเจอกัน หลบหลุมตกข้างทาง หลบสิ่งของบนถนนตกข้างทาง เราจะทำกันยังไง นะครับ สังเกตที่กรวยนะครับ จะมีทางเข้าและมีตัวขวางอยู่เป็นตัวกรวยสูง แล้วจะมีทางออกทางด้านซ้ายและขวา โดยมีกรวยเล็กๆตั้งอยู่ เราให้เป็นประตูทางเข้าเมื่อคุณ หลบและเข้า ผมจะเปรียบเสมือน ถนนเส้นนี้มีแค่สองเลน นะครับ ถ้าคุณเกินจากกรวยหรือหลุดออกไปเนี่ย คุณไม่ขึ้นฟุตบาทก็ตกไหลทางละ ข้อแม้สำคัญในตอนนี้นะครับในการควบคุมพวงมาลัยรถจะต้องมีซ้ายตรงและกลับก็คือขวาตรงเพื่อหยุดอาการเหวี่ยงของรถ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับว่า เหตุการณ์อย่างนี้เนี่ย มันเป็นยังไง หรือเอาง่ายๆครับ ที่เขาขับหลบสุนัขกันนะครับ หลบไปแล้วไปเลยครับ รถเสียหายทั้งคันแค่สุนัขตัวเดียว เรามาเรียนรู้กันครับว่า วิธีการนี้ทำยังไง ถึงจะไม่มีอาการเหวี่ยงเกิดขึ้นมากและสามารถควบคุมรถได้ครับ ความเร็วเริ่มต้นนะครับรอบแรกนี้หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่เรามาถึงกำแพงนะครับ เอ้าขวา เนี่ยครับต้องกลับเข้ามาให้ได้ ก็อยากจะฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับว่าการเรียนรู้เนี่ย มันไม่ยากครับ และการเรียนรู้ต่างๆเนี่ยมันสร้างเสริมประสบการณ์แล้วก็ทำให้เรามีความปลอดภัย MG Driving Experience Center นะครับของเราตั้งอยู่ก่อนถึงซีคอนสแควร์ นะครับโดยมาจากแยกอ่อนนุช พอท่านขับรถตรงมาเรื่อยๆเนี่ย ฝั่งเราจะอยู่ซ้ายมือสังเกตป้าย MG ด้านหน้านะฮะจะมีป้าย MG แล้วเข้ามานิดเดียวก็จะเห็นตัว track สนามและตัวออฟฟิศนะครับเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น คอร์สของเรานะครับ สี่ คนถึง แปด คนต่อวันต่อครั้ง ในเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับตอนนี้ทาง MG ก็ ยังขอ support ในเรื่องของค่าใช้จ่ายอยู่แต่ถ้าคิดเป็นตัวเงินออกมาเนี่ยก็ แปดพันห้าร้อย ถึง เก้าพัน บาทต่อคนนะครับอยากให้ทุกคนเข้ามาครับ โดยช่องทางการติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก แปด แปด หก ศูนย์ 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 เก้า ห้า สาม หก แปด แปด หก ศูนย์ ศูนย์ เรายินดีครับที่จะให้ข้อมูลให้ตารางวันเวลาที่นัดหมายครับ